ซื้อมาเกียร์นะพี่ ซื้อว่าเกียร์
อันนี้คือไฟฟ้าธรรมดาใช่ไหมไม่เกี่ยวพลังแสงอาทิตย์ทั้งสิ้น
ไม่ใช่
เราก็นึกว่า เนี่ยไฟเป็นไฟโซลาร์เซลล์
เปิดหมดทุกอันยกเว้นกากบาท
ไม่เปิดไม่มี
แล้วก็อันนี้ไม่เปิดอันนี้อันกลางอันนี้แล้วก็อันนี้ไฟก็น่าจะเป็นดวงนี้แหละที่มันไม่มีขั้ว ถ้าซื้อมาใส่ก็น่าจะใช้ได้ แล้วก็เปิดไฟห้องน้ำ ดูที่ข้างในมีถังสองใบป่ะ สีน้ำเงินกับสีแดงเข้าไปเลย
สีแดงอยู่ตรงนี้เนี่ย มีสีแดงตรงนี้มีถังน้ำเงินตรงนี้
แล้วในถังน้ำเงินมีขันป่ะ
มีน้ำมีขัน
นี่ฝักบัวนี่ที่เปลี่ยนสายนี่ก็ฝักบัว
ส้วมกระดาษเช็ด น้ำราดไว้
น้ำลาดนะ
นะ
น้ำลาด
น้ำราดหน่อยแล้ว มา มันต้อง5 บาทนี่แหละ ออกแบบมาแบบนี้
แล้วก็มันจะมีสวิตช์ไฟตรงเนี้ยสองอัน ไม่รู้สวิตช์ตรงไหนก็ไม่รู้ไหม ก็เวลานั่นก็ปิดไว้ก็ไม่รู้ตรงไหนแล้วก็พัดลมมันนี้อีก
อันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเขาเนี่ยเราไม่อยากยุ่งแล้วมาก
พัดลมมันนี้ พัดลมมันนี้ก็ระวังลืมปิดนะ เพราะบางทีมันเปิดเนี่ยมันไม่ติดนะแต่1 2 3ไม่ติด ถ้าก็ไม่รู้เพราะอะไร
มันดี
อ๋อสวิตช์มันเป็นตรงนี้เขาใช้สวิตช์ที่ควบคุมพัดลมแต่อีกอันนึงไม่รู้อะไรอีกอันอาจจะเป็นปลั๊กนี่ก็ได้ ก็ปิดออกไป
ถูกเธอบีไม่จุดไหม จุดไปอันตราย
ไม่มีอะไรแล้วนี่
มันดีไหมสิ่งนี้ไป
จะเอาไปทำอะไร
เปล่าพ่วงทั้งนั้นไม่เอาไป
อ๋อ ไม่เห็น
มันใหญ่ไปหน่อย ไปขนาดเดียว
นะปิดไฟ ห้องน้ำ ปิดไฟห้องน้ำแล้วปิดประตูด้วย ตอนหลังไฟอยู่สวิตช์อยู่ตรงนี้
นะ
สวิตช์อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวตาม ถือ
ฮะ
รูป จากที่เรามาถาม
อ๋อรูปในหลวงสามมิติเหรอ
มันอยู่นี่รูปตกนะ
อ๋อ ก็เอาไปดิ
ต่อไปนี้เอาไป
ปิด
ไม่
ไฟ เอ็งปิดแต่ถูกก็เอาดูด้วย รู้จะมามองด้วยตรงไหนตรงไหนอ่ะ ตาเขียนเอาไว้แล้วหลังบ้านอยู่ตรงนั้น อันนี้ตรงกลางนี่3 4ตรงนี้ 12ข้างหน้านู่น อันนั้นก็หน้าบ้าน
หมดแล้วทุกอย่าง
ไม่มีแล้ว
ไป ได้เหมือนกัน
หมดแล้ว